รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยฮิปฮิคูลคูลมากๆเลยอย่างสระน้ำเนี่ยในโรงแรมมซีซ่ซระอันนี้เป็นเมนคูลนะคะอยู่ข้างหลังรอบๆก็จะมีเตียงสีเขียวให้แบบว่าแขกได้แบบพักผ่อนหย่อนอารมณ์ห้องอาหารเขาสาวห้องนี่คือต่างกันต่างคอนเซตปต่าง การตกแต่งต่างกันแต่ว่าสวยทุกห้องห้องที่นี่นะวะ่าคอนเซปต์เนี้ยอินสปายมาจากโรงละครเทเตอร์เลยวองทะเลไปอะไรไปโพรเนี่ยเห็นทะเลเลย มาบาหลีทั้งทีนะคะไม่มาย่านนี้ไม่ได้เลยนูซาดัวเป็นย่านที่แบบดงโรงแรม5ดาวโรงแรมลักชัวรี่ทั้งหลายอยู่ยที่นี่หมดเลยค่ะงั้นวันนี้ต้องตามเรามาเลยค่ะเพราะว่าโรงแรมที่เราจะพามาเช็คอินเนี้ยนะคือแบบว่าเลิศหรูมากแล้วก็มีคอนเซปต์ชัดเจนน่าสนใจเราอ่ะมาสัมผัสแรกเรามองว่าเป็นไลฟ์สไตล์โฮเทลแต่ที่นี่เนี่ยคอนเซปต์แข็งแรงก็คือมีความเป็น เเตอร์ <Theater. S 2> ค่ะขาจะบอกว่าเขาเป็นเหมือนแบบรีสอร์ทที่เป็นคอนเซปต์เทอเตอร์อะไรเงี้ยเทยเตอร์ยังไงไลฟ์สไตล์โฮเทลยังไงมีมิวสิกตลอดเวลายัางไงวันนี้ตามเรามาค่ะตามอเวเคชันมาที่เรเนซองบาลีนูซาดัวรีสอร์ททิพยาประกันไัยโกโปรบายอ u คว r าโปรไทยแลนด์โอเอซิ h สปาไทยแลนด์ การบินไทยรักคุณเท่าฟ้าเข้ามาแล้วรู้สึกแบบฟิลแบบมูตดีมากๆมีความแบบไลฟ์สไตล์จะบอกว่าเป็นดีไซน์โฮเทลยังได้เลยอ่ะเพราะว่าเขาหยิบความเป็นบาหลีมาใส่ในทุกดีเทลของโรงแรมคือในความทันสมัยในความแบบกระฉับกระเฉงอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกมุมจะสอดแทบใบหน้าของของผู้หญิงบาหลีหรือว่าดอกไม้หรือว่าลวดลายการแกะสลักเอาไว้ตามมุมต่างๆ อย่างเช่นเห็นไหมคะนี่เห็นไหมคะโถงตรงนี้เป็นล็อบบี้ในเวลาเดียวกันมีกลิ่นความปเป็นเรในซองคือ Colorful มากๆากคือเรเนซองหลายคนจะรู้นะว่าเป็นแบรนด์ที่แบบคัลเลอร์ฟดูสิคะผัดข้างหลังเราเนี่ยหมอนเหมอเราชอบตรงอะไรรูป้ป่ะไม่จะเป็นต้องแบบเข้าชุดมาด้วยกันแบบเนี่ยหมอนต่างคนต่างมาแต่ทุกอย่างลงตัวหมดเลยหลากสีสัสนมากเพราะว่าเรเนซองความคัลเลอร์ฟูล เป็นหนึ่งในโรงแรมในกลุ่มแมริออทนะคะที่บอกว่าฮิปๆิปคูลค,คูมากๆเลยอย่างสระน้ำเนี่ยในโรงแรม,มทีซีสอันนี้เป็นเมนพูนะคะอยู่ข้างหลังรอบรอก็จะมีเตียงสีเขียวให้แบบว่าแขกได้แบบพักผ่อนหย่อนอารมณ์กันแล้วก็มีแบบโต๊ะบิงอ์มี เป็นเหมือนแบบกึ่งบาร์นิดนึงอะไรอย่างงี้ใครจะเอาพื้นตรงพื้นตัวนี้ก็จะอยู่ในซุ้มนี้กลางวันก็จะมีรถไชต์ติมด้วยค่ะตรงนี้เป็นรถไชต์ติมของเขาอะไรอย่างเงี้นะแต่เดี๋ยวไปดูอีกสองสาขาอยู่ทางด้านโน้นก็ยังไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ยเขาเขียนว่าจังกิู้พูนะที่อยู่แบบบาร์อะไรนี้หน่อยไปเดี๋ยวไปดูดีกว่า ไม่ใช่แค่สีสันอย่างเดียวนะคะแต่ว่าแบบว่าคอนเซปต์อะไรต่างๆนะนก็ดีหมดเลยค่ะอย่างเช่นในพาร์ทของห้องอาหารเนาะเขาก็จะมี3ห้องอาหารมีทนานเลรียดน,นะคะข้างล่างก็จะเป็นซีฟู้ดกับแพลนเบสรวมถึงถ้าตรงข้ามกับทนานเลียดข้างมาก็จะเป็นแบ็กเตจเนาะชื่อก็เห็นไหมคะก็ต้องล้อมกับธีมของ เอเตอเนาะ back stage ก็จะเป็นเหมือนแบบ all day dining เ <c oughs> สิร์ฟอาหารตวันตกก็มีอาหารอินโดอาหารอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาวันนี้เราก็ลองชิมกันแล้วมือนเนี้ยก็ดีค่ะดีงามเลยแล้วก็ที่นี่ค่ะเป็นห้องอาหารจีนเนาะอยู่บนชั้นเดียวกับล็อบบี้นี่เลยก็คือ uh, lion x นะคะแต่ก่อนยังไม่ได้ลองเนี้ยแค่สีสันการตกแต่งนี่ก็ยอมแล้วนะคือแบบ มีกลิ่นความเรเนซองส์มากเลยอะเรื่องการตกแต่งน้องยอมจริงๆทั้งพื้นทั้งผนังทั้งเพดานคือแบบว่าครบเครื่องมากอันนี้เป็นหมวดของร้านอาหารค่ะ,ะเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นขอเขาต่อนะว่ามีอะไรบ้างโอ้โหต้องบอกเลยนะคะว่าห้องอาหารเขาสาห้องนี่คือต่างกันต่างคอนเซ็ปต่าง การตกแต่งต่างกันแต่ว่าสวยทุกห้องอย่างเมื่อกี้ไปดู l a น d X มาใช่มราชมาแต่และก็แบบไม่เป็นไรนะอันนี้เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวพรุ่นี้ค่อยมากินไงคือว่าธนเลียนเนี่ยคือสวยมากดูการตกแต่งเขาสิก็คือที่บอกอะค่ะเสิร์ฟพันเบสแล้วก็ซนะีฟู้ดเนาะเดี๋ยวคืนพรุ่นี้เจอกันแต่แบบเห็นการแต่งห้องก็าบกว่าอยากจะเล่นสักคืนนี้เลยสวยมากๆดูสิ ของโรงแรมค่ะที่น่าสนใจมากเลยก็คือ kids club นะที่นี่เนี่ยนี่น้องๆเล่นวิ่งเล่นกันเ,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 เช้าเลยเปิดตั้งแต่8โมงเช้าถึง2ทุ่มนะคะคือข้างในนี้ก็เป็น l ลาวาแล d เลยเหนะ็นไหมชื่อขเขาคือ l ลาวา a ล d ซึ่งข้างในนอกจากจะแบบมีของเล่นเยอะ กิจกรรมจ้ากิจกรรมแน่นเลยเห็นไหมมีทุกวันเลยคือพ่อแม่สามารถมาดูได้เลยว่าช่วงไหนวันไหนกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยไออย่างสมมุติวันนี้วันอาทิตย์นะเนี่ยถึงช่วงนี้5้าโมงเย็นก็จะมีคิสพูลแอโรบิกเห็นไหมก็จะมีแอโรบิกสำหรับเด็กด้วยอยู่ฝั่งนู้นนะเดี๋ยวไปดูสระน้ำกันอะไรอย่างเงี้ยหรือพรุ่งนี้วันจันทร์เช้าอ่ะมาดูกันคิสโยคะอะไรอย่างงี้ก็จะมี กิจกรรมสาหรับเด็กเยอะมากสามารถมาดูตารางนี้ได้ค่ะสําหรับใครที่มากับครอบครัวมากับลูกหลา,อานอะไรเงี้ยเราจริงๆพื้นที่ที่นี่เขาเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ถ้าใครจะมาจากล็อบบี้เนี่ยมาจิมสามารถมาบักกี้ได้แต่ห้องเราอยู่ตรงนี้เองตรงข้ามเลยสบายเลยอแต่ว่าถ้าใครอยากจะแบบยื้อเส้นยื้อสายค่ะ ปั่นออกไว้ข้างนอกนี่เลยเขาก็าจะมีจักรยานให้ยืมกันเนาะมีหมวกมีอะไรเสร็จสับเลยสามารถปั่นไปข้างนอกได้ก็ไปแบบดูย่านดูซาดัวได้อะไรเงี้ยแต่วนันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูจิมก่อน ขเขานี่คือเลิศมากอันจริงนะนในสองทุกที่ที่เอเวกชั่นพาทุกคนไปนะจะพูดเลยว่าจิมคือสุดยอดมากก็สำหรับใครที่อยากจะวนะิร์กอัพเนาะที่นี่เปิด24ชั่วโมงแต่อย่ามาแต่ที่นี่เพราะว่าแอคทิวิตี้เขาเยอะมากเมื่อวกี้เราดูตารางนี้แบบว่าเฉพาะคลาสโยคะนี่ก็แบบว่าเติมแล้วแต่ว่าถ้าใครเล่นแล้วออกกำลังแล้วแบบรู้สึกว่าอยากผ่อนคลายข,าข้างกันเบริเรือ จริงๆไม่ได้มีแค่จิมกับสปาเท่านั้นนะคะบริเวณนี้ก็ยังมีข้างในห้องก็จะมีสตีมกับซาวนาด้วยเปิดได้ไแก้9โมงเช้าถึง3าทุ่มส่วนห้องนี้เสริมสวยค่ะซาลอนเข้ามาแล้วก็ต้องมาดูห้องของเขาค่ะเขาบอกห้องนี่นะว่าวคอนเซปต์เนี้ยอินสปายมาจากโรงละครเทียเตอร์เลยเพราะฉะนั้นเข้ามาปุ๊บที่แรกเลยค่ะนี่ แม้กระทั่งบนพื้นเข้ามาก็จะเป็นเหมือนแบบระบำต่างๆของบาหลีอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่เห็นนะตรงนี้เหมือนกันคือบนผนังกระจกบนเพดานห้องแม้กระทั่งอันนี้เข้ามาแต่เราชอบเลเยอร์ห้องนี้นะแต่อันนี้เป็นตู้เสืนะ้อผ้าเนาะซึ่งในตู้ก็จะมีเห็นไหมมีบ,บมัตโบรมีเตาลองเตารีดอะไรให้ครบเลยเนาะแล้วก็พวกถุงซสกผ้าอะไรก็จะอยู่ข้างใต้ที่เราบอกเราชอบเลเยอร์ห้องนี้เพราะว่า มันเป็นเลเยอร์ที่แปลกๆอ่ะมันจะเราไม่ค่อยเห็นเลเยอร์แบบนี้อะไรอย่างนี้ไงเข้ามาตรงนี้มันจะเหมือนแบบเนี่ยแท้ที่จริงอันนี้เป็นมินิบาร์นะเป็นตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบเหมือนที่อยู่ตมโรงละครอ,อ่ะเหมือนแบบอ่ะใส่สภาพนักแสดงก็ได้หรือจะเป็นที่ขายตั๋วอะไรเงี้ยก็ได้อะไรอย่างนี้ยอ่ะแต่ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าอันนี้้ากาแฟอ่ะเขาก็าจะมีให้อย่าง้อย่างโซนนี้เนี่ย บัสทับก็เก๋เห็นป่ะแล้วก็บัสทับก็จะเป็นรูปทรงที่ไม่ค่อยเห็นกันบัตทับตรงนี้แต่สมมุติว่าอ่ะอินเคสมากับเพื่อนใช่ไหมก็สามารถปิดได้นี่นี่ก็ปิดไปมาตรงส่วนนี้จะเป็นพาร์ทของห้องน้ำซึ่งไฟเฟยอะไรก็ยังมีความแบบโรลอคออะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งกล่องที่ใส่พวกอเมริตี้อะไรอย่างเงี้ยก็ยังหอมอ่ะ หอมเลยอเมนิตี้เขาเ mm. ขาแกะดูงรู้สึกอืมนี่โตกเกียวมิวอืมแม้กระทั่งซิง์เนี่ยเราก็ไม่ค่อยเห็นซิง์ทรงนี้บัสทับก็ไม่เห็นบัสทับทรงนี้แต่ทุกอยากอ่างแบบเหมือนไปในคอนเซ็ปต์ไปในธีมเดียวกันหมดเลย่ยงเงี้ยอันนี้ถุงใหญ่ใหญ่ได้ใหญ่มากเป็นโรงแรมที่ได้ใหญ่มากซึ่งข้างหลังก็ยังมีความแบบตกแต่งกระจกอะไรอย่างนี้อยู่นะอันนี้เป็นอเมนิตี้ต่างๆ ก็ปกติเลยเมซองก็จะใช้แบรนด์นี้อยู่แล้วเนาะโตเกียวมิวอันนี้ชาเวอร์เป็นโกนสีเทาเลยขนาดเนานะแล้วก็เครื่องอาบน้ำอยู่ในนั้นหมดเลาจริงๆเชื่อมกันเลยเนาะเขาไม่ได้ทำเป็นแบบพาร์ทิชันเลยคือเป็นแบบเหมือนเป็นแบบสตูแล้วก็ใหญ่เลยอนะไรเงี้ยมีหมวเตียงโคมไฟหมวเตียงฉันก็ชอบซึ่งไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเห็นปะ บางโรงแรมต้องวางให้เหมือนกันสองอันไม่จาเป็นนี่เขาจะแบบโคมไฟหัวเตียงสองอันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันแล้วก็มีกล่องมีหัวเตียงซึ่งก็เหมือนกับโรงหนังอะนะเนี่ยใส่เสื้อผ้านักสแสดงใส่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบทุกอย่างจะคอนเซปเป็นอย่างนี้หมดเลยเห็ <c oughs> นไหมนี่ก็จะมีกล่องแบบว่าเป็นฟุตบาสเกตแต่ก็เป็นเหมือนเครื่องดนตรีนะ นี่เป็นทรงกีต้าก็มีความเป็นละครอะไรเงี้ยเนาะอันนี้เป็นเวลคัม i ิงของเขาก็มีเป็นซอมนะคะลืมบอกไปนี่ละลายอยู่ในห้องแล้วอยากจะแบบเอ้สั่งอาหารนี่เห็นไหมเขาจะมีฟ o o d for True ก็จะเป็นสั่งอาหารมาได้เป็นอิน o ูม d ด n ิ n งนะรวมถึงใครอยากจะรู้ข้อมูลต่างๆหรืออะไรต่างๆเห็นไหมเขาก็จะมีข้อมูลที่เป็นพื้นฐานของเขาว่า เออเนี่ยสแกนตรงนี้ก็ได้เพื่อที่จะรู้ต่างๆสปองสป,ปาหรืออะไรต่างๆก็สามารถเอาไปซองได้เราก็จะวางไว้ค่ะคอนเซปของที่นี่เนี่ยความเป็นโรงหนังเนี่ยชัดมากก็คือตรงม่านนะตรงนี้มันเหมือนม่านมูลรลวดลายบาหลีเป็นเลอโรงละครแล้วก็บนเพดานที่จะมีเหมือนเป็นหน้าผู้หญิงบาหลีอะไรเงี้ยที่อยู่ข้างบนซึ่งยังไม่หมดจริงๆไอ้มีพุ่ห้อยๆตรงนี้แล้วก็มีข้างหลังอีกทั้งหมดเนี้ยมัน เขายังไม่ทิ้งความเป็นคัลเลอร์ฟูลเพราะว่าตัวตนของเรนซองเองเนี่ยเขาจะมีความคัลเลอร์ฟูลอยู่ในตัวไงเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีสีม่วงสีเขียวที่แบบทําให้ห้องเนี่ยมันมีความแบบสีสันคัลเลอร์ฟูลอยู่ด้วยเดี๋ยวไปดูระเบียงกันเพราะว่าห้องเนี่ยสามารถเห็นทะเลเลยเพราะว่าฝั่งนี้อยู่ฝั่งมุซาดัวเนาะก็จะอยู่ฝั่งด้านฝั่งตะวันออกของเกาะบ,บาหลีด้านนอกก็ยังมีมุม ให้แบบนั่งชิวนั่งเล่นยนนเนี่ยอ่านหนังสือตรงนี้แล้วก็บอกว่าชิวมองทะเลไปอะไรไปเพราะเนี่ยเห็นทะเลเลยอยู่ยก็สบายๆค่ะตรงนี้แล้วก็สามารถนั่งเล่นหรือว่าเนี่ยนั่งชิวตรงนี้ได้หรือว่าใครจะมองวิวก็สามารถเทควิวไปมุมง,งนี้กำลังดูโปรแกรมอยู่ค่ะดูตารางใช่โปรแกรมเป็นตารางที่เป็นฟรีชัตเทอคือของที่เรเในซองอะเนาะ เขาจะมีฟรีชัตเตอร์ไปที่2จุดหลักๆค่ะก็คือเป็นบีชคลับที่อยู่บนหาดนะแล้วก็ไปบาหลีคอลเลคชั่นซึ่งเป็นเหมือนแบบช้อปปิ้งมอลล์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบคนไปช้อปปิ้งซื้อนูซีนี่ได้อะไรอย่างงี้ก็หยุดให้2ออกเลยก็เริ่มให้บริการในสิโมงนะคะที่จะไปที่นู่นใช่ไหมที่บีชแล้วก็เที่ยวสุดท้าย3ทุ่มกว่ากลับมาจากที่นู่นก็มาดูตารางจากตรงนี้ได้ค่ะแต่หลักๆก็จะมีทุกทุกชั่วโมงที่จะไปที่หน้าหาดได้ มูดดีมากๆเลยค่ะที่บีช c ลับเนี้ยเนาะใครมาเนี่ยมาแบบจะมานอนอาบแดดจะมาเรียนเซิร์ฟเล่นเซิร์ฟก็ชิลได้ทั้งนั้นเลยเพราะว่าหาดตรงนี้ก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วก็เขาจะเป็นฟู้ดทรัคด้วยนะคะสำหรับใครที่มาแล้วแบบ อยากกินอาหารกลางวันง่ายๆมีทั้งแบบ vegetarian ก็มีหรือว่าจะเป็นแบบอาหารกินง่ายๆทั่วไปอะไรเงี้ยเครื่องดื่มก็จะเป็นนู่นเลย <c oughs> เห็นไหมคะอยู่นั่นลหะฟูดทรัฟฟิทั้งน้องห้องน้ำให้เข้าหมดเลยเพรฉะนั้นก็มูดดีมากๆถ้าใครมาพักที่เรนนซองเราจะแบบมาชิลที่นี่ก็ดีเลย บอกไปนะว่าจากโรงแรมเรเนซองเนี่ยนะเขาก็จะมีฟรีชัตเทิรทุกชั่วโมงเลยมาที่บีชคลับแล้วก็มาที่บาหลีคอลเลกชันด้วยของช็อปละลานตามากคือตอนแรกเราต้องผ่านจุดที่เป็นห้างก่อนเนะพอผ่าน<อ>ห้างเข้ามาก็จะเป็นส่วนของช็อปพวกเนี้ยซึ่งแบบว่าเหมือนของที่เราลืกของบาหลีอะไรอย่างเงี้ยงานฝีมือต่างๆหน้านเนี่ย ก็จะมีหมดเลยรวมถึงบางอันก็จะเป็นแบรนด์เนมต่างๆนานาเนี่ยก็จะมาอยู่ตามช็อปในนี้ด้วยเรายังเดินดูไม่ทั่วเดี๋ยวขอเ,เดินดูแต่ว่าถ้าใครจะมาหาคาเฟ่มานั่งชิลอะไรอย่างงี้ที่นี่ก็มีเหมือนกันค่ะมีคาเฟ่เยอะ ประกันชั้นหนึ่งทิปอั t ทูมาจากทิพยะประกันภัยจ่ายตามระยะไหม่จริงแค่ไหนแค่นั้นเติมได้ทบได้สบายๆแบบอั to you t i ทิปอั m ทูมเริ่มต้น4,900บาทต่ตอปีโทรเลย1736ห,หรือท i ปอินชัวด,ดอหรือตัวแทนนายหน้าทิพยะประกันภัยเงื่อนขไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนดผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทําประกันทุกครั้ง ท่อเรื่องเที่ยวกับการจนาหงทองร่วมกับทัวร์เอื้องหลวงชวนออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันกับทริปสุดพิเศษตลอดทั้งปีมิถุนาไปดื่มด่ำความคลาสสิกที่โปรโตุเกสประเทศที่มีทั้งธรรมชาติและวัฒนธรรมที่งดงามรอทุกคนให้ไปค้นหาตุลาคมตื่นตาตื่นใจไปกับใบไม้เปลี่ยนสีที่โดโลไม้ประเทศอิตาลีเที่ยวชมเมืองเจ้าสเสน่ย์ยังเวนิสและปิดท้ายด้วยการช้อปปิ้งกันที่มิลาน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่0955451194หรือแอดไลน roh.tg ทอลกเรื่องเที่ยวกับการจนาหงทองร่วมกับ Always Vacation บริษัทผู้ชํานาญการเส้นทางนิวซีแลนด์ชวนคุณไปสัมผัสนิวซีแลนด์ในช่วงฤดูใบไม้ผลิช่วงเดือนกันยายนอากาศกำลังสบายเจาะลึกเกาะใต้แบบเต็มอิ่มสอบถามเพิ่มเติมได้ที่0851493941 รักเรื่องเที่ยวกับการสนาหงทองร่วมกับ Go Together Travel ชวนคุณออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันในประเทศสุดเอกซอติก29เมษายนถึง10พฤษภาไปสำรวจดินแดนแห่งผื้นทรายจลเทด้วยกันที่แอลจีเรียอีกหนึ่งประเทศเจ้าสเสน่บนทวีปแอฟริกาเหนือ มิถุนาร่วมสำรวจ2ประเทศเอกซอติกในเอเชียกลางอย่างเติร์กเมนิสถานและทาจิกกิสถานด้วยกันสิงหาคมไปดูสัตว์นับล้านตัวในฤดูการสัตว์อพยพที่เคนยาและแทนซาเนียตื่นตาตื่นใจไปกับสัตว์นานาชนิดรวมถึงตามล่าหาบิ๊กไฟด้วยกันตุลาคมไปชมใบไ,ไม้เปลี่ยนสีที่แคนาดาด้วยกันปิดท้ายเดือนพฤศจิกายนบินไกลไปเม็กซิโกและคิวบา2ประเทศสุดเอกซอติกในแถบทะเลแคริบเบียนสอบถามเพิ่มเติมได้ที่0ูน 0 8 4 3 1 6 6 1 3 2หรือแอดไลน์ g o t o g e t h e r Travel ทิพยประกันภัย GoPro b าย Aqua Pro Thailand Oasis Spa Thailand การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า ตื่นเช้ากันนิดนึงค่ะเพราะว่าเริ่มและสตาร์ทกิจกรรมเราเห็นใช่ไหมคะเมะื่อวานในตารางกิจกรรมขเขาบี่แบบโหกิจกรรมแน่นมากแน่นแบบว่าสุดๆไปเลยอ่ะอันนี้เราเลือกเฉพาะบางอันที่แบบว่าเราเรายังไม่ได้ทำเนอะหมายถึงว่ายังไม่ได้ทําที่โรงแรมอื่นในทริปนี้อ่ะก็เป็น p a d d l e b รโยคะเลยนี่ตอนนี้8ปดโมงเช้าค่ะบอกก่อนค่ะสําหรับกิจกรรมทุกกิจกรรมที่อยู่ในตารางเนี่ยนะคะทุกอย่างเป็น complimentary หมดเลย ก็คืออะไรก็ตามที่บรรจุในตารางแต่ถ้านอกตารางอันนั้นต้องถามทางรีเซพชันอีกทีหนึงว่าเอ๊ะอันนี้อะไรยังไงแต่ถ้าบรรจุอยู่ในตารางทุกอย่างคือเป็นคอมพลีเมนต์รีของของแขกที่นี่หมดสำหรับแพทเดิบอรดโยคะเนี่ยนะคะอาทิตย์หนึ่งก็จะมีอยู่2วันค่ะดูตารางว่าวันไหนอะไรยังไงนะแล้วก็เข้ามาจอยได้ในคลาสนึงก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งบอกแล้วว่ากิจกรรมที่เรนซองส์นี้แบบว่าน,น่น ว่าค่ะตั้งแต่เช้าจนอังจิงอยู่เป็นอาทิตย์นะกิจกรรมยังไม่ซ้ำเลยเพราะว่าเยอะจริงๆเขาเรียกกิจกรรมนี้ว่ากัมบาลันรินดีถ้าออกเสียงผิดฉันไม่ใช่คนบาหลีฉันออกตัวก่อนอะไรอย่างงี้อันนี้เป็นเครื่องดนตรี what do you call this instrument รินดีรินดีอ่าอันนี้คือรินดีก็คือเป็นเครื่องดนตรีของของบาหลีซึ่งมีไฟช่อนยะมี5้เสียงเียวเขาจะลองสอนซึ่งเดี๋ยวสอนเรื่องการใช้เครื่องดนตรีเสร็จปุ๊บ ก็จะมาสอนเพลงที่ง่ายที่สุด What's the e a s ซ e s อ s สองเดอะเมลักบุติเมลักเมลักบุติเมลักบุติเมลักุติเป็นเพลงที่ขวง่ายสุดเดี๋ยวลองดูว่าเราจะเหงื่อแตกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ ทำให้เรามีสมาธิเนาะเพราะว่าเราต้องจดจ่ออยู่กับไอ้ตัวโน้ตอะไรอย่เงี้ยถามว่ายากไหมก็ยากเหมือนกันแต่ก็ไม่ยากซะทีเดียวเหมือนเราอย่างเงี้ยก็ประมาณ10นาทีคุยอีกอะไรเงี้ยก็เริ่มเรียนรู้ว่าอ๋อ มันต้องไปตรงไหนแต่เสียงแบบเพราะมากค่ะเสียงแบบดูสิแบบเนี่ยเสียงแบบเสียงของไม้ไผ่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นดนตรีเครื่องดนตรีของบาหลีเนาะถ้าใครมาก็อยากให้ลองไปเดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งน่าจะเป็นเกี่ยวกับอโรมาอะไรอย่างงี้ที่สปาไปดีกว่า thank you สุขสมา แคทรีจบกันไปแล้วยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่แบบว่าอันนี้ก็น่าจะเลิศเหมือนกันค่ะเขาเรียกว่า essential oil เขาจะจัดตรงนี้ที่สปาเนาะเขาก็จะมีเป็น essential oil bar ซึ่งอยู่ตรงนี้แหละแต่วันนี้เราจะทำอะไรเขาก็จะให้เราเลือกทำน้ำมันหอมระเหยอะที่แบบสดชื่อใช้สำหรับ refresh อะไรอย่างเงี้ยนะให้เลือกได้สามอันเราก็เลยแบบเขาก็จะมีเมนูไาให้เลือกก่อนอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าอันแรกเดี๋ยวเราจะลองทำลาเวนเดอร์ผสมคมาโมไมล์ อันที่2ก็จะเป็นลาเวนเดอร์ผสมเลมอนกราสแล้วเราก็จริงๆมันมีเยอะมากเลยนะแล้วเราก็ถามเขาว่าอะไรที่เป็นทิพิคข้อบาหลีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็นกลิ่นทิพิคข้อบาหลีเขาเลยบอกว่านี่ไงฟรังจิพานีอ่ะลันทมไหมเออนั่นแหละฟรังจิพานีแล้วก็กระดังงาแล้วก็ซันกินสามกลิ่นนี้จะรวมอยู่ในอันเดียวกันอะไรเงี้ยงั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านี่ดีน่าคอยอยู่แล้วเขาจะเป็นมิกซ์โซลจิสที่แบบจะสอนเราผสมน้ำมันต่างๆ ่ดนดีมากทำเก่งมากบอกเบาง่ายมากเลยแค่ดอกไอตัวแต่ละกลิ่นที่เราเลือกมาอย่างละสิบหยดเนาะไปนี่แล้วก็เขยา่าๆเย่าเขยา่ขยากลิ่นบอกดีมากเลยอนะ่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นอีกกลิ่นกลิ่นเมื่อกี้จะเป็นแบบสากลสําหรับพวกสปาสําหรับการผ่อนคลายการเอ่อรีแลกซ์อะไรเงี้ยเนาะแต่ว่า อันนี้เซตนี้จะเป็นเซตแบบดอกไม้ดอกไม้เพราะว่ามันจะรวมดอกไม้สาบอย่างนะก็จะมีอันนี้ลั่นโคงแล้วก็ทูเบิลโสก็ซ่อนกล่นดอกซ่อนกล่บส่วนคารังงาก็กระดังงาจะเป็นดอกไม้เพราะฉะนั้นจะออกแบบหวานๆนิดนึงมาเดี๋ยวเราดูกันเลย สนุกดีอะคือตอนแรกเราว่าคิดมุมันต้องน่าเบื่อเนะเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบ essential oil, ว o l a จ g สอะไรเงี้ยก็แต่ทำมานมาอ้สนุกดีแล้วแบบมันมีหลายกลิ่นไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสนุกกับการเลือกและผสมอะไรเงี้ยไงแล้วสับคุณก็จะไม่เหมือนกัน mm hmm. ก็อีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับใครที่อยากจะจอยกิจกรรมแบบนี้นะคะก็ไปถามที่ reception ก่อนสอบถามว่าวันไหนมีกิจกรรมนี้เพราะว่าเขามีกิจกรรมเยอะเราไม่ได้มีทุกวัน ฉะนั้นถามก่อนว่ามีวันไหนแล้วก็พอเราทําเสร็จใช่ไหมเขาก็แพ็คกลับบ้านให้ด้วยอันนี้ดีที่สุดเอาไปใช้เลยเราก็อยากจะแบบผ่อนคลายอะไรอย่างนี้งก็มาที่เดอะสปาได้ค่ะที่นี่เขาก็จะแบบมีเมนูสปาหลายอย่างเลยมีนวดเฉพาะหัวเฉพาะ บบตามภาษาสปาเลยนะก็จะมีทุกอย่างเลยแต่ว่าห้องนวดนี่คือตกแต่งแบบสวยงามมากแต่อะไรไม่ดีเท่าน้ํามันนวดค่ะเนาะนอกจากมูดของห้องที่แบบดีแนละ้วอันนี้เลยเขาก็จะเป็นน้ํามันนวดมาให้เลือกว่าจะแบบใช้อันไหนดีอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ก็จะมีทั้ง forest retreat temple spa เป็น lemon grass กับ clove อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็อันนี้ tropical bliss นี่ก็จะออกแบบ Tropical, t r o เราเป็นล l a v e n d e r And Vanilla อันนี้นะคะก็จะเป็นกระดังงากับอีรัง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 ก็จะแบบเป็นที่ของบาหลีอะไรเงี้ยเนาะก็จะเป็นผสมกันอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเลือกกระดังงากับอีรังอีรังซึ่งเมนูนวดเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่นวดน้ำมันเนาะอย่างที่บอกไปมีหลายอย่างเลยค่ะแล้วก็สปาก็จะมีความสวยงามด้วย วใน2องค่ะเราก็นั่งรถมาประมาณสินาทีได้มันใกล้ๆจริงๆอยู่ใกล้ๆใใลโรงแรมเลยค่ะก็จะเป็นเหมือนวัดประจำหมู่บ้านอะไรเนาะซึ่งอยู่ในแอเรียเดียวกันแขกของโรงแรมเร้ในซองแล้วอยากจะมาจอยกับกิจกรรมนี้เนี่ยก็ดีมากๆเลยอันนี้ยังไม่ได้เห็นอันนี้แค่เห็นเขาโครงก่อนที่ฟังเข้ามาก็คือว่าเหมือนกลับมาแล้วก็จะเล่าสตอรี่ของที่วัดนี้เหนืออื่นใดวัดนี้ก็จะเป็นวัดแับเล็กๆเนาะแต่ว่าสวยงามเห็นไหมมีดีเทลมีสีสันอะไรอย่างเงี้ยเด้เข้าไปดูข้างในกันค่ะ ก็นี่เข้ามาถึงในบริเวณวัดนะคะก็จริงๆเขาก็จะมีเด็กซึ่งคือวัดนี้เป็นเหมือนแบบเป็นย่านคนในชุมชนแถบนี้ก็จะมาทําบุญไหวเออ้เทพอะไรกันตรงนี้แหละในในบริเวณวัดแต่ว่าตรง ลานวัดเนี่ยเขาก็จะมีแบบเด็กที่อยู่แถวๆนี้อะไรเงี้ยนะเขาเลิกเรียนเด็กชายก็จะมาเรียนลัมผู้หญิงเองก็เช่นกันค่ะเขาก็จะมีสอนแบบสอนลัมแบบบาลีอะไรเงี้ยนี่เราก็เลยเดี๋ยวให้น้องคนนี้สอนลัมนิดน,นึงเป็นคือแขกของโรงแรมที่มาเนี่ยก็สามารถเรียนลัมแบบนี้ได้เหมือนกันเ๋ยสเต็ปเป็นยังไงบ้างตามมาดูเลยนะคะ ของออใกล้ๆก,กับโรงแรมใกล้ๆกับวัดเมื่อกี้ที่ไปเนาะก็จะมีย่านเหมือนแบบถนนสายช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆซึ่งสองฝั่งก็จะมีของที่เขาจะชอบขายของที่ระลึกกันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า แต่ถ้าใครอยากไปเที่ยวกับการจนาหงทองนะคะทอค่องเที่ยวเนี่ยเราจับมือกับพาร์ทเนอร์หลายบริษัทเลยเอาทริปที่จะเกิดขึ้นในระยะเวลาอันใ,นในกล้นี้ก่อนละกันเนาะไม่ต้องพูดถึงโปลแลนด์โปลแนโปลแนด์ฟูลลีบุ๊กไปแล้วเนาะตอนนี้ที่อยากจะเชืช้อเชิญชวนกันให้ไปก็คือแอลจิเรียค่ะ29เมษายนถึง10พฤษภาคมเราจับมือกับ Go t o g a t h r Travel นะคะขอรายละเอียดได้ที่ Go t o g a t h r Travel ค่ะเอ็กซ์ติกสุดๆแอลจีเรีย,ยพูดเลยมงกุฎแห่งแอฟริกาเหนือทริปถัดมาค่ะ23-31พฤษภาคมนะคะอันนี้เราไป เลือบานอนกันก็เอกซติกอีกเหมือนกันค่ะเป็นช่วงที่น้ำตกบัตราคือแบบสวยสุดเต็มสุดไปด้วยกันได้นะคะติดต่อไปที่ get awaycation นะคะเบอร์เดี๋ยวขึ้นให้โทรไปขอรายละเอียดได้เลยแล้วไปเลบานอนด้วยกันหลังจากนั้นค่ะในช่วง6ถึง19มิถุนา ก็จะเป็นโปรตุเกสเนาะทัวร์เอื้องหลวงค่ะร่วมกับจับมือร่วมกับเราก็จะจัดเป็นทริปแกรนโปรตุเกสแกรนโปรตุเกสก็ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคลาสิกขนาดไหนอาเป็นว่านี่คือทริปคร่าวๆค่ะที่อยากชวนทุกคนไปแล้วหลังจากนี้มีอะไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่านานแล้วเนาะที่อเวกชันไม่ได้พามาสำรวจที่พักกันที่บาหลีนี่เรากลับมาอีกรอบนึงค่ะรอบนี้หลายพ o p e r ี y เลยต้องตามเราเนาะว่าซีซั่นนี้เราจะไป r o p e r ี y ไหนบ้างแต่ r เร a i s อง n c บาหลีนูซาดัวเป็นหนึ่งในพ o p e ที่ที่พูดเลยค่ะว่าตอนนี้มี2กลุ่มหลักๆเนาะที่เหมาะกับที่นี่มากเราพูดเลยคนที่ชอบอาหารเช้ามากๆ ชอบนั่งชิวกินอาหารเช้าตุ้มตุ้มจึงจึงคุณต้องมาที่นี่เพราะอาหารสาวเขารดจริงๆอันนี้การันตีเลยบายการจนาหงทองเห็นไหมเออสองกลุ่มที่ชอบแอคทิวิตี้ค่ะคุณจะแฮปปี้มากเพราะว่ากิจกรรมนั่งเยอะมากกิจกรรมแบบว่าโอ้โหสุดอะเออสุดอะแต่ที่เราเลือกอันนี้เราคัดแล้วเนอะที่แบบเออเรายังไม่ได้ลองจากที่อื่นจริงๆอย่างเช่นว่าไอการเรียนดนตรีอะ เออดนตรีบาหลีเครื่องดนตรีเขาอะก็สนุกดีนะตอนแรกคิดว่ายากกว่านี้ก็ก็ยากอยู่แต่ว่าไม่ได้ยากแบบโหล่มากมายอะไรขนาดทําไม่ได้เลยก็สนุกดีค่ะเป็นหนึ่งในกิจกรรมเหมือนกันรวมถึงสปาของเขาก็เลิศอยู่เนาะการทำไอออกแบบเขาเรียกอะไรนะเอเซนเชียลออล์โดยผสมเองอันนี้ก็สนุกอันนี้ได้เลือกเองพอเลือกปุ๊บล้วก็รู้สึกเออดีจังเลยอะ่ะ ลิ่นเกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่าก็ชอบอีกเหมือนกันค่ะอันนี้รวมถึงไปวิลเลจทัวร์แล้วก็โยคะที่แบบบนบอร์ดบนพพดเดร์บอร์ดอะไรเงี้ยก็สนุกหมดเลยแต่นี่เป็นเพียงเสี้ยวเดียวของกิจกรรมของเขาเนาะในความเป็นจริงมีกิจกรรมอีกเยอะมากกว่านี้เลยค่ะของของที่เรเนซองนูซาดัวเนี่ยอ๋อแล้วก็ที่ลอดอีกที่หนึ่งก็คือบีชคลับของเขาเนาะซึ่งมีชัตเตลฟรีจากโรงแรมไปที่ บีชครับทุกชั่วโมงค่ะสามารถเป็นเอ็นจอยบีชใครจะแบบไปเรียนเซิร์ฟใครจะไปหาของกินแบบเป็นสไตล์ง่ายๆฟู้ดทรัคแล้วแบบไปชิลกลางแดดอะไรอย่างนี้ก็สามารถไปได้เลยถือว่าเป็นโรงแรมในกลุ่ม Marriott อีกโรงแรมนึงค่ะอีก p r o p พ r ร์นึงที่เชียร์อ่าอย่าลืมบอกเราด้วยนะคะว่าที่ไหนหน่าพักน่าเที่ยวเดี๋ยวเอาเวคชันไปสำรวจให้ค่ะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ